นะครับทุกคนคริสต์มาสเนี้ยผมอยากจะแนะนำหนังคริสต์มาสเรื่องนึงที่ผมรักมากนะครับต้องเอามาดูเกือบทุกคริสต์มาสเลยนะครับนั่นก็คือหนังอย่าง The Polar Express นะฮะเป็นหนังที่แบบว่าผมรักมากเราไปดูตัวอย่างกัน ครับ
What if there was a place
ถ้าเกิดว่ามัน มี
beyond your imagination?
สถานที่ หนึ่งที่มัน เหนือกว่าจินตนาการนะฮะ
And to get there, all you have to do
ถ้าเราอยากจะไปที่นู่น
is believe.
สิ่งที่เราต้องทำก็คือ believe
This is the Polar Express.
ซึ่งต้องขึ้นรถไฟนะฮะ
Come, journey to a world
นี่คือการผจญภัยครั้งใหญ่มาก
Is the North Pole.
เลยฮะเพื่อที่จะไปขั้วโลกเหนือ
where dreams become real.
บ้านเกิดของซานตาคลอสนะฮะ
I want to believe, but
Believe.
ฉากตะการตามากครับจากผู้กำกับ Robert Zemeckis นะฮะ
Get us the blazes out of here!
โว้เป็นการผจญภัยที่น่าทึ่งมากครับในค่ำคืนก่อนคริสต์มาสนะฮะ
From director Robert Zemeckis, Tom Hanks.
โอ้โห โว้
I wanted to do that my whole life.
โว้
The Polar Express.
โอ้โห ต้องดูเลยนะครับทุกคน <laughs> สนุกมากจริงครับ เป็นหนังที่ผมดูกี่ปีก็ไม่เบื่อ ดูมาตั้งแต่เด็ก ตอนดูครั้งแรกในโรงหนังเนี่ย ผมจำได้ว่าผมอยู่แค่ม.1 เท่านั้นเอง แต่ว่านี่ผ่านมาจนผมจบมหาลัยจนทำงานอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ คือเอามาดูแล้วก็ยังสนุกอยู่เลยนะครับ ต้องยอมรับว่านี่คือหนังอีกหนึ่งเรื่องที่เหนือกาลเวลาจริงๆนะสำหรับหนังคริสต์มาสเรื่องนี้ The Polar Express นะฮะ ซึ่งรับบทเกือบทุกบทเลยโดย Tom Hank นะฮะ <laughs> แกจะเล่นกับ motion capture ซึ่งเก่งมากเลย คือแบบว่าเป็นหนังที่ผมรักมากๆ แล้วก็เพลงในหนังเนี่ยคือเพราะทุกเพลงนะฮะ แล้วก็ฉากในหนังนี่ก็คือแบบว่าเป็น ฉากสนุกสนานมากนะ อย่างฉากชงช็อกโกแลตนี่คือแบบว่าทำ hot chocolate จนแบบหลังจากนั้นผมก็ติด hot chocolate มาจนโตเลยนะฮะ คือติดพอๆกับกาแฟเลย <laughs> คือมันอร่อยมากแล้วแบบว่าคือดูแล้วแบบว่าโอ้โหมันสนุกสนานมากนะครับ แบบมีฉากที่น่าประทับใจเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็ฉากที่ไปถึงขั้วโลกเหนือเนี่ยก็เต็มไปด้วยความประทับใจมากมายที่อัดแน่นอยู่
Is the North Pole.
เราที่แบบว่าใฝ่ฝันว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะแบบเห็นโลกที่มันเหมือนกับว่าเป็นโลกของซานตาคลอสโลกของขั้วโลกเหนือเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเป็น ในช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นจินตนาการมันเป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นเรื่องเพ้อฝันอะไรเงี้ยแต่หนังเรื่องนี้ก็สามารถที่จะ นำออกมาโดยที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความเชื่ออย่างแรงกล้าเนี่ยคุณก็จะไปถึงที่นั่นได้นะฮะอยากให้ไปดูหนังเรื่องนี้กันนี่คือหนังคริสต์มาสที่จะนั่งอยู่ในใจเราได้ไปอีกนานแสนนานเลยนะฮะโอเคใครที่ชอบติดตามคลิปของผมก็อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ช่อง NapatSL หรือ บิ๊ก NaPat ใน TikTok นะครับเดี๋ยวมีคลิปอื่นๆมาเล่าสู่กันฟังจะมาพูดคุยใหม่ครับวันนี้ไปก่อนครับ Merry Christmas แล้วก็ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับสวัสดีครับ
You coming?
Where?
Why, to the North Pole, of course. This is the Polar Express. All aboard!